สาวโอ้แม่สาวน้อย
เออ เดี๋ยวเหยื่อไปหาย
โอ้โอ้โอ้แม่สาวน้อย
ครับตอนนี้ก็ลงเรือแล้วครับ เช้าๆแบบนี้ครับก็ออกจากหมาย หา แนวปะการังครับหาหมายปลาต่อไปครับเดี๋ยวไปรอดูกันข้างหน้าครับ นี่ก็สมาชิกครับขาประจำครับ ครับตอนนี้ก็วนเรือครับเตรียมเข้าหมายแรกครับวันนี้ผมก็ติดถุงมือ ลาปาร่ามาด้วยครับ ลาปาร่าโกรฟครับ สำหรับใส่ ป้องกันความร้อนแล้วก็ ป้องกัน มือของเราครับ ครับลองดูครับ นาวุฒิก็เตรียมตัวครับลงเหยื่อแล้วครับเอาครับผมก็เตรียมลงอีกด้านนึงครับ เอาครับลงเหยื่อกันดูครับ ตอนนี้ นาวุฒิก็เจอครับ เปล่า <laughs> คุยกับกล้อง ลองดูครับ ค่อยตัดไปตอนจังหวะ มีตัวครับ ตอนนี้ลงอยู่พักหนึ่งแล้วครับยัง นิ่งอยู่ครับ ไม่มีมากดครับ ลงครับ โอ้ยไซไม่โตครับ เอ้ยเกย เป็นอังเกยครับ โอเคครับ
ครับตัวแรก
โอ้กินลูกปลาอยู่ด้วย
เดี๋ยวปลดแล้วเดี๋ยวเปิดตรงนี้ใส่ห้องไปเลย
ครับครับ อ๋อครับครับครับมีผ้าไหมครับ โอเคครับ GX Trick Metal ครับ ครับเป็นอังเกยครับไซส์โอเคอยู่ครับ <laughs> ฝ่ามือครับ ไปครับ ใส่ลงไปเลยโอ้โหปรากฏครับตัวใหญ่ ครับ ปลาจะได้สดๆครับเก็บไว้ในห้องเป็นก่อน ครับเราก็ลง กันต่อครับหลังจากได้ ขึ้นมา ก็เป็น เหยื่อหลายสเต็ปครับช้าบ้างเร็วบ้างครับ ตอนนี้ก็เช็คกันอยู่พักหนึ่งแล้วครับยังโดนไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้วนเรือเตรียมเข้ากองอีกรอบนึงครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอลงเบ็ดครับ เฮ้ยติดอะไรวะ อ้าว ไม่ใช่ เฮ้ยหมึกสาย เอาทำเหยื่อเลยเนาะ
ใส่นี่ออกเลยเนี่ย
ครับครับ โอ้ยแฮกกันเลย
ดูให้เรื่องรอให้พี่
แฮกไอแฮก
ดูว่ามัน ก่อนแก้ขัด
ครับเอาไอแฮกขึ้นมาก่อนครับ <laughs> คนละตัวครับ แฮกแล้ว เฮ้ยเหี้ยเกือบขาด
ไม่หมดเลยวะ
พันตัวเลย นึกว่าไอ้เกย
มาตัว <laughs> มาตัวน่าดู
นี่ครับหลังจากโดนไอ้แฮกขึ้นมาก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ย้ายกองกันอีกหน่อยครับ หากองใหม่ครับ เดี๋ยววนๆดูครับเดี๋ยวเราวนหาอังเกยก่อนครับ อ้าวถามหาเข้ามาเลยเก๋า <laughs> GX ครับ GX Trick Metal ครับ ขึ้นมาตัวครับปลาเก๋าครับ โอเคอยู่ครับไซส์นี้ กำลังเลยครับ เอาครับเราลงเบ็ดต่อครับหลังจากเมื่อกี้โดนปลาเก๋าขึ้นมาอีกตัวครับ จังหวะ นานครับก่อนจะฉวยก็ปิดกล้องซะเลย <laughs> แบตจะหมดครับ ลงใหม่ครับ ลองดูครับ มีปลาต่อเรื่อยๆนะครับแต่มันไม่ค่อยติดครับ ครับ ไลเกมครับ light jig ครับน้ำ10 กว่าเมตร ยกเคาะขึ้นเคาะลงครับ เหยื่อที่ใช้ก็ Storm GX ครับของผมครับวันนี้ GX Trick Metal นี่ครับตอดครับตอด ยังครับยังไม่ติดเลยครับน่าเป็นไอ้เกยนะครับตอดอย่างเงี้ย บอกไม่ได้ครับของยังไม่เห็นตัวครับ ก็มีตอดเรื่อยๆนะเนี่ย เจอแล้วเกยใหญ่ สวิงหน่อยเร็ว
อะไรอ่ะ
สวิงหน่อย เกย
โอ้ใหญ่เนี่ย
วิ่งหน่อยเร็วนี่วิ่งหน่อยเร็วเดี๋ยวหลุดเร็ววิ่งหน่อยเร็ว
โอ้ย
อ่า มาแล้วมาแล้ว เบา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  โอ้โห โอเคครับอังเกยครับไซส์สวยครับจากเหยื่อ Storm GX ครับเดี๋ยวค่อยดูครับถ่ายรูปก่อนครับ เต็มคำครับ ออกมาก่อน เอาละครับอังเกยครับ ไซส์ สวยๆครับ อันนี้ Storm GX X Metal ครับ ไปเตรียมคนอ่ะ ได้รอ ตัวสวยแล้วครับเดี๋ยวตัวนี้เก็บเข้าตู้ครับ
ตัวเนี้ยไม่ใช่นะ
เอาใส่นี่เลยฮะ เอาครับ ตอนนี้ก็ลง วนมาอีกรอบนึงครับวนเรือเข้ามาอีกรอบนึงแล้วก็ลงเหยื่อครับลองดูครับ อาจจะยังมีตัวครับ มีฝูงแน่นอนครับ สำหรับปลาอังเกยตัวนี้ สายสวยอยู่ครับโอเคเลย สายแบบนี้ ขึ้นใหม่ครับสายสอดใต้ท้องครับ โอ้โหโดนขาลงพอดี ปล่อยเหยื่อลงเอาเลยครับปลาอะไรไม่รู้กวนเหยื่อครับ เล่นขาลงซะแล้วเก๋า ปลาเก๋าไซส์นี้ครับ ผม GX ครับเหมือนเดิม <laughs> เก๋าเล็กครับ อันนี้ปล่อยเข้าไปเนาะ ปล่อยไปก่อนนะ อ้าวได้เหมือนกัน ครับนวุฒิครับโดดขึ้นมาอีกตัวครับอ๋อปลาเก๋าครับเข้ารังปลาเก๋าแล้วครับตอนนี้ โอ้ย <laughs> อัดตั้งเลยสายบัว โอ้ สายบัวครับมาอีกตัวครับ ครับตอนนี้ก็เดินหน้าครับไป อีกหมายนึงครับเก็บปลาขึ้นมาได้นิดหน่อยแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างหน้าต่อครับ โอ้โหไอ้เก๋าตรงนี้ดุเว้ย กดปุ๊บเลย กัดหัวจริงครับเก๋าป๊อตเก๋าดอกเก๋าดำนี่ครับ อ๋อ ครับ นี่ สวยงามครับ <laughs> ครับนวุฒิครับเปิดกล้องพอดีก็ขึ้นถึงพอดีครับเก๋าตุ๊กแกครับโอ้ตัวสวยครับมาโชว์ปลาหน่อย นี่ครับโอเคครับสวยงามเลยครับเก็บลงกล่องครับ รอ เหยื่อไม่ลงน้ำเดี๋ยวไม่เจอตัว รอก่อนเลย เดี๋ยวก็อยากค่อยเก็บ นี่ไงเหยื่อไม่ลงน้ำไม่เจอตัวจริงด้วย เหยื่อแตะพื้นเอง เก๋าโมโม มาอีกแล้วเก๋าเก๋าเก๋า มาแล้วครับเก๋าครับ เดี๋ยวก็เป็นอีกตัวนึงครับใส่โอเคอยู่ครับโมโม เก็บครับเก็บเข้าตู้ครับ ครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางวันครับแวะ ทำกับข้าวกันครับ ก็ลงเหยื่อหน้าดินครับ เหยื่อสดหน้าดิน รอครับรอปลาครับ เดี๋ยวทำกับข้าวรอไปด้วย แวะอีกทานข้าวครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับชุดหน้าดินครับหอยเก็บไปแล้วครับทั้งเส้นแล้วนะยาวเป็นศอกก็เนี่ย สายหน้า <laughs> มันเอาไปอมอยู่ในนั้นเนี่ย เดี๋ยวรอคายครับเดี๋ยวเอาหาอะไรเงี้ยครับแหมโดนหอยไปซะแล้ว อันนี้ก็ดึงขึ้นมาทั้งหอยครับแล้วก็ปลาครับ ระหว่างตกหน้าดินครับหลัง รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วครับ มื้อกลางวันครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายเมนูครับ <laughs> หิวจัดกินข้าวเรียบร้อยครับตอนนี้
ใส่มึงอีกนะมึง
ลืมเลย มีเมนูหมึกผัดเผ็ดครับ ปรุงให้รสเด็ดครับหมึกสด หมึกก็กุ้งสดๆครับ เดี๋ยวแกะปลาครับ ไปลุยกันต่อครับ เราก็เอาวนเรือครับเตรียมเข้าไม้อีกรอบครับ ต่อจิกครับจิก แดดกำลังออกแล้วครับ แดดรอบบ่ายครับ
สบายสายเนี่ย
มันเกี่ยวกับไอ้นี่เปล่าข้าวแช่เปล่า เออผมว่าไอ้เนี่ยทำพิษแล้ว
มีแต่ก็หอยเยอะ
แกงขาไก่อ่ะ มันจะเอาเรื่องกันนะ ขาไก่อ่ะ
แม่ค้า
แม่ค้าบอกว่า มันกินช้ามึงพลาดแล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้โห แม่ง ยังใหญ่เลย โอ้ย ยักไม่ทัน โอ้ยกัดโดนผู้ กัดโดนผู้ ครับไม่ถึงเบ็ด โอ้ยดึงหนักเลยอ่ะ เอ้ยที่เดิมครับไต ที่เดิมเมื่อที่ดึงเมื่อกี้ครับ เอ้ยรุด ไหนวะ ไอ้สากไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวเอาเหยื่อไปหาย รู้เลยไปได้สากดึงอย่างนี้ เมื่อกี้ไม่ใช่ไอ้สากอะไม่ได้ดึงเนี่ยไอ้สากอะ เอาครับไอ้สากมาอีกตัวครับตัวกวนเหยื่อ ครับนาวุธครับแอบเช็คเบาๆอยู่ข้างหลังครับนี่ครับกิฟง้างไปแล้วครับเรียบร้อยครับไม่เหมาะกับงานจริงนะกิฟเนี่ยอันตรายครับเสียดายครับเอาใหม่เอาใหม่ครับ อยู่แล้วครับโดนเลยครับ ขึ้นไหมขึ้นไหม มาครับมาครับเก่าแน่นอนอย่างนี้ เก่าครับ โอเคครับ โอ้โห50 กรัมอยู่ ใส่หัวอย่างนี้ ไอ้เก๋าอ่ะ ไอ้สากโอ้ ทนไม่ไหวไหมอินซี อินซีสวิงหน่อย ไม่ขึ้นวะไม่ขึ้นวะวิ่งวะ
ดีนะ
เดี๋ยวกัดสายขาดไปหา
ใหญ่เปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวสายจะขาดแล้ววะยังรอเฉยๆรอเฉยๆ รอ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  รอ รอ รอต้องรอแล้ว อินซีมาโชว์ไหม โดนอินซีไว้ครับนี่อินซีฝรั่งอินซีแก่ ครับผม อินซีครับแมคคาเรลตัวเลยครับ โอ้เห็นติดคนนะ อ่ะ เดี๋ยว เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็ฝนมาแล้วครับเตรียมเก็บครับก็โอเคครับ หมดเวลาครับ หนีฝนด้วยครับ เก็บปลาได้นิดหน่อยครับวันนี้ครับพอได้สนุกสนุกกันครับ หลุดขาดบ้างเป็นบางรอบ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางหลบฝนแล้วก็เข้าฝั่งก่อนครับ นาวุฒิครับก็ ยังค้างคาใจครับเดี๋ยวรอบหน้าต้องมีแก้มือครับ ตรงนี้ผมมีปลาไซโตอยู่ครับที่นี่ครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่ เดี๋ยวเข้าไปดูจำนวนปลานิดนึงครับ อาจจะนะครับทางกลับครับ แม่ฝน รอบได้ครับเดี๋ยวไม่เปียกแน่นอนครับแต่ว่ามันก็มีช่องให้หลบอยู่หน่อยนะครับ เราวิ่งเข้าไปเลยครับอาจจะเป็นฝนปล่อยๆครับ แต่ถ้าไปตรงๆนี้ก็อาจเปียกครับ เดี๋ยวกลับเข้าฝั่งครับ ดูครับฝั่งนู้นโล่งเลยครับ นี่ครับตอนนี้ <laughs> มันหลบคลื่นลมอยู่ข้างหลังแล้วครับผม น้ำกระเซ็นครับเปียกหมดแล้วครับ <laughs> เจอฝนครับวันนี้ ครับขาวโพลนเลยครับ ขากลับนะครับตอนนี้ เราเดินทางเข้าฝั่งไปเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ลุยคลื่นเลยครับโอ้โห